คู่ชกผมตอนเด็กที่กาฬสินธุ์เขาจำได้ว่าเขาเคยชกผมสองทีนี่ครับผมซื้อทีมมวยซื้อแมงก่อน
เทพนิมิตชอบร้านใช่
เทพนิมิตเฮ้ยผมเคยได้ยินอยู่ในเทพนิมิตเขาเคยตีผมไหม
เอาครับผมก็เออกับตีกันยังว่าข่อยแพ้เจ้าสองเถื่อ
เออเทพนิมิตแมนเอาเจ้ากูเนี่ย
เออเดี๋ยวนี้ข่อยปั้นนี่แล้วเดี๋ยวนี้
ปอดไอ้เทพนิมิตบึงพระราชเคยตีผม
ครับ
เออประมาณ
โบแมนโบแมนบึงชอ
อัน โชะโชะแมนครับ
เออ
แมนตัวเองไอ้เคยตีผมตอนน้อยๆเลยเทพนิมิตน่ะแมนผมจำได้แล้วเทพนิมิตเออแต่ว่านาเจ้าจำไม่ได้แล้ว
เออ
เกือบสามสิบปีมั้งเนี่ยยี่สิบกว่าปีครับผม
ยี่สิบกว่าปีครับเจอไม่ได้เจอกัน
เทพนิมิตอันนี้คือเอาเจ้าซื้อเทพนิมิตวะ
แมนครับ
เจ้าคือไปหลายแต่ทวงเจ้า
ข่อยกับไปไกลอยู่ข่อยเศร้าตีโดนแล้วไอ้
เออเออคนเนี่ยได้บอกมัวเก่า
เพื่อนกันเพื่อนกัน
เคยเคยสู้กันเคยสู้กันเทพนิมิตแมนเคยจำได้ว่าซื้อที่ผมตีตอนน้อยๆน่าจะประมาณสามสิบกิโลนะ
แมน ประมาณ
ประมาณสามสิบเอ็ดกิโลหรือประมาณยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าโลเทพนิมิตครับแต่ว่าก็เจอไส้ผมแล้วดึกออก
โอ้ยใส่เขานักอีหลีใส่นักอีหลี
เออเนี่ยเดี๋ยวครับผม
แพ้